สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าเป็นแก๊ง callcenter โทรมาจุเอาสตางค์เจ้า
สวัสดีครับ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์กะครับ
แม่นเจ้า เป็นแก๊ง callcenter โทรมาจุเอาสตางค์นะเจ้า
โทรมาอย่างนะครับ
โทรมาจุเอาสตางค์
อ๋อ โทรมาจูเอาสตางค์
เจ้า ในบัญชีมีสตางค์นักกว่าเจ้า
ก็มีบันนักเต้าใดอะครับ
คนนี้เสร็จแน่ อันขอฮู้จำนวนเงินในบัญชีหน่อยเจ้าจะได้เอาไปตรวจสอบเจ้า
เออ ตอนนี้มีอยู่หกร้อยครับ
หกร้อยบาท
หกร้อยบาทก็ยังจะเอาอยู่กะครับ ผมเก็บเอาไว้จ่ายค่าเทอม
เจ้า
อันนี้ก็ยังบ่กุ้มเลยครับ
อ๋ออ้อย อันขาดแถมเต้าใดนะเจ้า
ต้องจ่าย สองพันห้าร้อย ครับ ยังขาดแหมพันเก้า
โอ้ยขาดนักเลยเนาะ
ก่อนนั้นนะครับบอกว่าจะไปซ่อหาที่ไหน ถ้าบ่ได้จ่ายค่าเทอมอะต้องเรียนบ่จบแน่ๆเลยครับ
อืม เอาอีบอ ตัวเอาเลขบัญชีมาให้ปี้เดี๋ยวปี้โอนสตังค์จ่ายกระเทอมฮื้อบอ
มันจะดีกะครับพี่
เออบ่ต้องกึดนักเนาะ เอาเอาเลขบัญชีตัวมา เดี๋ยวปี้จะโอนสตังค์ไปฮื้อปันเก้าเนาะ
ครับ ขอบคุณนะครับพี่คนงาม
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าเป็นแก๊ง callcenter โทรมาจุเอาสตางค์เจ้า
สวัสดีครับ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์กะครับ
แม่นเจ้า เป็นแก๊ง callcenter โทรมาจุเอาสตางค์นะเจ้า
โทรมาอย่างนะครับ
โทรมาจุเอาสตางค์
อ๋อ โทรมาจูเอาสตางค์
เจ้า ในบัญชีมีสตางค์นักกว่าเจ้า
ก็มีบันนักเต้าใดอะครับ
คนนี้เสร็จแน่ อันขอฮู้จำนวนเงินในบัญชีหน่อยเจ้าจะได้เอาไปตรวจสอบเจ้า
เออ ตอนนี้มีอยู่หกร้อยครับ
หกร้อยบาท
หกร้อยบาทก็ยังจะเอาอยู่กะครับ ผมเก็บเอาไว้จ่ายค่าเทอม
เจ้า
อันนี้ก็ยังบ่กุ้มเลยครับ
อ๋ออ้อย อันขาดแถมเต้าใดนะเจ้า
ต้องจ่าย สองพันห้าร้อย ครับ ยังขาดแหมพันเก้า
โอ้ยขาดนักเลยเนาะ
ก่อนนั้นนะครับบอกว่าจะไปซ่อหาที่ไหน ถ้าบ่ได้จ่ายค่าเทอมอะต้องเรียนบ่จบแน่ๆเลยครับ
อืม เอาอีบอ ตัวเอาเลขบัญชีมาให้ปี้เดี๋ยวปี้โอนสตังค์จ่ายกระเทอมฮื้อบอ
มันจะดีกะครับ
สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าเป็นแก๊ง callcenter โทรมาจุเอาสตางค์เจ้า
สวัสดีครับ เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์กะครับ
แม่นเจ้า เป็นแก๊ง callcenter โทรมาจุเอาสตางค์นะเจ้า
โทรมาอย่างนะครับ
โทรมาจุเอาสตางค์
อ๋อ โทรมาจูเอาสตางค์
เจ้า ในบัญชีมีสตางค์นักกว่าเจ้า
ก็มีบันนักเต้าใดอะครับ
คนนี้เสร็จแน่ อันขอฮู้จำนวนเงินในบัญชีหน่อยเจ้าจะได้เอาไปตรวจสอบเจ้า
เออ ตอนนี้มีอยู่หกร้อยครับ
หกร้อยบาท
หกร้อยบาทก็ยังจะเอาอยู่กะครับ ผมเก็บเอาไว้จ่ายค่าเทอม
เจ้า
อันนี้ก็ยังบ่กุ้มเลยครับ
อ๋ออ้อย อันขาดแถมเต้าใดนะเจ้า
ต้องจ่าย สองพันห้าร้อย ครับ ยังขาดแหมพันเก้า
โอ้ยขาดนักเลยเนาะ
ก่อนนั้นนะครับบอกว่าจะไปซ่อหาที่ไหน ถ้าบ่ได้จ่ายค่าเทอมอะต้องเรียนบ่จบแน่ๆเลยครับ
อืม เอาอีบอ ตัวเอาเลขบัญชีมาให้ปี้เดี๋ยวปี้โอนสตังค์จ่ายกระเทอมฮื้อบอ
มันจะดีกะครับ